ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือโดเนทเพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุ้งเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ อยู่กันในเกม RagnarokXnextgeneration เช่นเคยค่ะ และล่าสุดนะคะ อีเวนต์ตรุษจีนก็มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้เบิ้มก็เลยจะมาบอกเกี่ยวกับตัวอีเวนต์ตรุษจีนค่ะตัว NPC แลกของของกิจกรรมนะคะ จะอยู่ที่พายอนค่ะ ร้านค้าตรุษจีนตรงนี้เนาะ ก็จะมีทั้งตัวแฟชั่นนะคะ ตัวการ์ดกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไอเทมพัฒนาอื่นๆต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อีเวนต์ตรุษจีนปีนี้นะคะ มาในธีมเดียวกันกับปีที่ 1 และปีที่ 2 เลยค่ะ ก็คือเป็นบอสเนียนเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่เปลี่ยนปีนักษัตรนะคะ เป็นปีมังกร ซึ่งรายละเอียดในตัวอีเวนต์เนี่ยก็จะมีแตกต่างกันออกไปด้วยนิดหน่อยเนาะ เบิ้มขออนุญาตแบ่งออกเป็น2 part ด้วยกันค่ะ ก็คือ part ของวันที่ 6 นะคะ แล้วก็ part ของวันที่ 11 ค่ะ ซึ่ง part ที่ 1 หรือว่า part วันที่ 6 เนี่ยค่ะ ก็คือส่วนที่เปิดเลยนะคะ หลังจากอีเวนต์เข้ามาเนาะ ส่วน part 2 นะคะ ต้องรอวันที่ 11 ก่อนค่ะ ในส่วนของวันที่ 6 นะคะ กิจกรรมย่อยที่เข้ามาตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวเช็คอินตรุษจีนค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นอีเวนต์ย่อยนะคะ เหนียนล้อมเมืองค่ะ ตัวเหนียนล้อมเมืองนะคะ จะเป็นกิจที่ให้เราเนี่ยเข้าไปตี baby เหนียนเนาะ กับตัว phantom เหนียนนะคะ ในจุดที่กิจกรรมกำหนดค่ะ ซึ่งเหนียนล้อมเมืองเนี่ยจะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ ระยะเวลาการเกิดเนี่ยจะเกิดต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงค่ะ รอบแรกของวันนะคะ ก็คือ 10 โมงเนาะ รอบสุดท้ายของวันก็คือตอนเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งเมืองที่เกิดนะคะ ก็จะสุ่มเกิดไปในทุกๆรอบเนาะ สามารถดูเมืองได้จากตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ อย่างรอบนี้ก็จะบอกว่าเกิดที่เมืองจูโน่เนาะ ตัวเหนียนนะคะ ไม่ได้เกิดในเมืองจูโน่นะคะ แต่ว่าจะเกิดที่ map ย่อยที่มีทางเข้าในเมืองนั้นๆค่ะ เมื่อเข้าไปใน map กิจกรรมนะคะ และตีลูกเหนียนเนี่ยจะได้รับค่าอุทิศ 10 แต้มด้วยกันค่ะ แต่ถ้าตีเหนียนตัวใหญ่เนาะก็จะได้รับแต้ม 200 แต้มด้วยกันนะคะ ส่วนคนที่ตั้งปาร์ตี้ไปตีเหนียนล้อมเมืองเนี่ยก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ในทุกๆวันนะคะ จะสามารถรับรางวัลตามขั้นของค่าอุทิศที่กำหนดได้เลยค่ะ จำนวนก็จะมีดังนี้นะคะ ตัวแต้มอุทิศนะ ถ้าถึง 100 แต้มนะคะ ก็จะได้ตัวกระจก2บอสนะคะ 2 ชิ้นค่ะ ถ้าถึง 300 แต้มนะคะ ก็จะได้รับตัวกล่องเลือกเหรียญกาชานะคะ 10 กล่องเนาะ และเมื่อถึง 600 แต้มนะคะ ก็จะได้รับกล่องรางวัลตรุษจีนนะคะ 5 กล่องค่ะ และเมื่อถึง 1,000 แต้มนะคะ ก็จะได้รับตัว Imperial Seal เนาะตัวนี้จะเป็นเหรียญของตัวกิจกรรมนะคะ ไว้เอาไปแลกแฟชั่น ไว้เอาไปแลกของพัฒนาตัวละครอะไรพวกนี้เนาะตัวนี้นะคะจะได้รับ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ และเมื่อถึง 1,500 แต้มนะคะ ก็จะได้รับตัวใบ Mission Order 10 ใบค่ะ ตัวรางวัลนะคะ ก็จะมีการรีให้ในทุกๆวันเลย ส่วนความคืบหน้ากำจัดรอบนี้เนี่ยจะเป็นการนับคะแนนรวมจากทางเซิร์ฟเวอร์เลยเนาะซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลาที่คนเยอะๆก็อาจจะได้คะแนนโดยที่ไม่ยากมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารอบเช้าของเซิร์ฟเวอร์คาริวเนี่ยที่เบิ้มลองไปเนาะคะแนนยังไม่ถึง 30% เลยนะคะ ก็อาจจะต้องดูช่วงเวลา prime time อะไรอย่างนี้นิดนึงเนาะในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีของรางวัลที่เป็นทั้งไอเทมปกติที่เราหาซื้อได้นะคะ แล้วก็เหรียญหรือไอเทมของอีเวนต์ด้วยเนาะซึ่งชิ้นนี้นะคะจะเป็นกล่องตรุษจีนค่ะ กล่องรางวัลตรุษจีน เปิดแล้วก็จะสุ่มได้รับไอเทมต่างๆเนาะสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะไอเทมต่างๆที่แจกในอีเวนต์ย่อยนี้เนี่ยจะต้องใช้ในการตีบอสปีนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่นตัว Firework ตัวนี้นะคะ ตัวเล็บมังกรเนาะแล้วก็จะมีอาหารตัวนี้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวไอเทมเหล่านี้นะไม่สามารถใช้กับ Phantom เหนียนในอีเวนต์ตัวเหนียนล้อมเมืองได้นะคะ ตัวที่ใช้ได้ตัวเดียวจะเป็น Firecracker ตัวนี้ค่ะ สีแดงๆตัวนี้นะ โดยตัวอีเวนต์นะคะ จะเปิดตั้งแต่วันที่ 6 นะคะ ก็คือวันที่อัปเดตเข้ามาเนาะถึงวันที่ 12 ค่ะ ตอนตี 5ก็คือคืนของวันที่ 11 นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ reward ตรุษจีนค่ะ การเผาโอดินในปีนี้นะคะ จะมีการ drop ตัว Sky Companion Badge ด้วยนะคะจำกัด drop อยู่ที่ 25 อันต่อวันค่ะ และเกล็ดมังกรนะคะจำกัด drop อยู่ที่ 1 อันต่อวันเนาะถัดมาค่ะจะเป็นอีเวนต์การเติมเงินเนาะถึง rate ที่กำหนดนะคะ ก็จะได้อั่งเปาปีมังกรมาแจกกันเนาะตัวอั่งเปาก็จะเป็นอั่งเปาวัดดวงนะคะ 20 ซองมูลค่า 1,000 diamond ค่ะ ก็สามารถกดดูรายละเอียดได้เลย ถัดมาอีกนะคะจะเป็นเปิดอีเวนต์2เท่าจำกัดเวลาค่ะ ซึ่งตัวอีเวนต์2เท่าจำกัดเวลาเนี่ยนะคะ จะเปิดกันทั้งหมด 2 ช่วงด้วยกันนะคะ ก็คือช่วงเที่ยงถึงบ่าย2นะคะ กับช่วง1ทุ่มถึง3ทุ่มค่ะ เป็นรางวัล EXP กับเซนีคูณ2นะคะ ส่วนในวันส่งท้ายปีก่อนตรุษจีนเนี่ยจะเปิดให้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ EXP เซนีคูณ2ในตลอดทั้งวันเลย ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัว mission พิเศษค่ะ ที่จะขึ้นมาหลังจากเคลียร์ quest ทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากทำสำเร็จนะคะ ก็จะได้รับไอเทมกิจกรรมเช่น เกล็ดมังกรนะคะ ตัวนี้แล้วก็เล็บมังกรค่ะ ในส่วนของตัวกิจกรรมที่เปิดก่อนในวันที่ 6 ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ส่วนของวันที่ 11 นะคะ ก็จะมีทั้งตัวบอสเหนียนนะคะ แล้วก็กิจวันไหว้ตรุษจีนค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโบนัสหรือ quest ในการเติมเงินนะคะ เมื่อถึงที่กำหนดเนี่ยเนาะเขาก็จะมีแจกตัวกล่องแพ็ควันไหว้ตรุษจีนอะไรพวกนี้มานะคะ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า ตัวนี้นะคะเป็นการแจกหรือว่าเป็นการใช้คริสตัลซื้ออะไรแต่อย่างใดเนาะในแต่ละอีเวนต์พิเศษนะคะ เราสามารถดูไอคอนนี้สี่เหลี่ยมๆนี้ข้างๆได้เลยค่ะ เพื่อที่จะดูว่าของรางวัลจากอีเวนต์นั้นๆจะมี drop อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของอีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นส่วนของการเติมเงินก็จะมีคอลเลกชันแพ็คจากตรุษจีนมาให้เลือกซื้อด้วยนะคะ ซึ่งของในแพ็คเนี่ยจะเป็นแพ็คสุ่มสัตว์ขี่นะคะ แล้วก็ตัวการ์ดกิจกรรมนะคะ ซึ่งตัวสัตว์ขี่เนี่ยมีสัตว์ขี่ของตรุษจีนปีที่ 1 และปีที่ 2 มาด้วยค่ะ ถ้าใครเปิดได้นะคะ ตัวสัตว์ขี่ไม่ผูกมัดนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มารับแพ็คฟรีในแพ็คแรกเนาะของทุกๆวันด้วยนะคะ ส่วนอีกแพ็คนะคะจะเป็นแพ็คเฟอร์นิเจอร์ตรุษจีนค่ะ ถ้าใช้เป็นการเติมเงินนะคะ ก็จะได้รับตัวเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดจากอีเวนต์เลย ส่วนการใช้คริสตัลซื้อนะคะ ก็จะเป็นการสุ่มเฟอร์นิเจอร์เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะคะของตัวเพศชายเนาะ และนี่ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะคะ ซึ่งสัตว์ขี่เนี่ยสามารถขี่ต่อสู้ได้ด้วยนะคะ ขอเสริมในการอัปเดตครั้งนี้ด้วยนิดนึงนะคะ การแข่งขัน Roxic นะคะ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตอีเวนต์การทายผลและทำ quest เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าร่วมได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เข้าแข่งขัน Roxic ค่ะ สามารถกดเข้าไปที่ปุ่มรูปถ้วยตรงนี้ได้เลย ปุ่มการแข่งขันสุดยอดนะคะ ตัวนี้นะคะหลังจากมีการจับคู่ในรอบ Apex แล้วเนี่ย เราจะสามารถทายผลกันได้เลยเนาะ ส่วนเหรียญนะคะก็จะนำมาจากการทำ quest ค่ะ ตัว quest เคลียร์สงครามสิ้นโลกเนี่ยนะคะ ก็คือ quest เคลียร์ dungeon แดนมายาธนาทรหรือว่า dungeon แดนมายาบาโฟค่ะ ตัวเหรียญนะคะสามารถนำไปแลกชุดแฟชั่นเฉพาะเนาะของกิจกรรมตัว Roxic นี่นะคะ แล้วก็ไอเทมพัฒนาที่ขนมาให้แลกกันแบบจุใจหลายอย่างเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะตรุษจีนกับ ROX ปีนี้ใครเล็งแฟชั่นอะไรไว้เก็บเงินและลงกิจกรรมเอาเหรียญไปแลกได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุงด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คิดจะเช่า Cloud Phone เปิดบอทคิดถึง UgPhone นะคะ Cloud Phone คุณภาพดีและราคาถูกมากๆค่ะสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มเนาะเพียงใส่โค้ดหรือรหัสเชิญใบหม่อนตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ ตอนลงทะเบียนก็จะได้รับเพชรไปฟรีๆอีก 750 เพชรเลยค่ะ สามารถนำเพชรนะคะ ไปเป็นส่วนลดของการซื้อ Cloud Phone ได้เลยค่ะ ใครที่ต้องการเปิดบอทตัวละครต้องลองนะคะ แล้วคุณจะติดใจค่ะ